มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน
อืมอืม
มึงก็เอาตอนไงปันไง
กูเลยบ้านได้จักเทีย
กูบอกว่าเอาน้อยๆ
มึงจะของกินเมื่อไหร่อันละท่านนี่ว่ากูกินหลายกูซื้อมาคักๆเลยเนี่ยนั่น
แต่ว่าซื้อมาคักๆมึงจะไปหวีตอนไง สบายขึ้นมาอันไง โอ้ อยากไหลไปซื้อเอาไม่โลดสมหน้ายายแปะแอแลดสมหน้ามึงบ้ามึงจิตแตกบ้าบันมึงจะอยากตอนไงบอกบ่ฟังบัดนี้มันมามกูตัว สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินทิพซ่าน้ำกันยายแปรใจดีใจดีนี่ซื้อทิพซ่ามาฝากยายใบแหม
อิหยังก็ทิปซ่า
ก็ได้ยินยายแปรเว้าวางสั้นแหม
อิหยังยายแม่นทิปซ่าอยู่ติ
พิซซ่าพิซซ่า
เอาแม่นหยังกับร่องหมองเดียวกันล่ะ
ลงซาซาคือกันติ
เออ
เออพิซซ่า
เออ
อืม
มันลงหมองเดียวกันล่ะ
เออจำมันเนาะ
กูก็เอิ้นบ่เป็นอืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินเด้อเปิดกินเลยบัดนี้อันมึงซื้อมาแตาใส่
ซื้อมาจากบลบือ
ป้า
พูดอ่ะ
ดมึงคือใจดีแต่เพื่อน
โอ้ย มันก็เป็นตาแซ่บเนาะ
ป้าดเป็นแต่แซ่บ
ก็ซื้อมา
อืม
ให้หมูกินน้ำล่ะมันเป็นตาแซ่บ
เออ ขันว่าซื้อมาให้กูกินกูกินก่อนเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องใส่ซอสดิ
กัดเลยสิ
กัดเลย
กระโดดมึงขี้แล้วอ่ะ
เออใส่ซอสก่อน
กินได้บ่น่ะ
คือว่าให้ยายแปรกัดวะ
จัก คือว่ากูกัดบ่ คือว่ากูกัด
บ่กูยันข้าเขียววง
จะได้กินไว้ตัว พอแล้วบัดนี้
เอาใจมันเบิดละ
เอาละห้วย
จะได้ของอือ
บอกว่าฟังไว้
อือ อือ
ตั้งใช้ไม่ก็ได้ตัวเดียว
อือได้หมดลงโอ้น้ำลายออกมาเด้อพี่น้องมาเด้อมานี่กินเบิ่งกันเด้อ
อืม
อ๋อคือว่าให้ยายยายแปรกินก่อนยายแปรเป็นคนซื้อมาดิ
กูซื้อมากูกินก่อน
บ่ มึงว่าซื้อมาให้กูเนาะ
เอา อ่ะ
มึงว่าซื้อมาให้กูกินก่อนตัว
ว่าหงึดแต่เห็นนี่ เฮ้ย
เจ็บดีว่ะโอ้
กูซื้อมามากินก่อนกู
เอากินก่อนล่ะ
อื มโอเค นี่กินเนี่ย
เอา มึงจะเผ็ดอันใหญ่ปานนั้นมันจะเบิด
กูซื้อมา
เอาซื้อมาก็เป็นอย่างมึงว่าซื้อมากูเนาะ
อ่ะ กินแล้วกันก่อน
ก็ แต่อันใหญ่ปานนั้น
ไงจะกูตั้งไอ้บีกัน
บีอันใหญ่ปานนั้นกูจะได้กินเนาะ
กูบ้านไอ้บีถอดมันมาตีที่ยันแต่กูได้กินมึงไม่ได้ซื้อมามึงกินอันไงจะขนาด ว่า
อืม
กูจะบีกินนะ
ว่าซื้อมากูกินเนาะ
อืม
อืมอืมดีน้อยๆ
แม่งตัว งอนงอน
อืมดีน้อยๆ
ฮัดของเตี้ยง
อ้าว มึงซื้อมากูกูกินนะอ่ะ
แล้วก็อันนั้น
อืมแซ่บ
แถวนี้
รสชาติอีหยังของมึงวะ
รสชาตินี่มาสตรอเบอรี่ รสชาติสตรอเบอรี่
โอ้แม่น
นี่ยังไง
เฮียนเฮียน
โอ้เนี่ย
กูสิค่อยว่าเฮียนกูบ่ได้ว่าหรอก
รสชาติเฮียนอีหยังก่อน
ฮะ รสหยังก่อน
ขี้เหี้ยนนึกว่าอีหยังอ่ะขี้เหี้ยน
ว้ามาเด้อพี่น้องเคยกินบ่นี่รสชาติขี้เหี้ยนบ่น่ะ
ใช่ปะ
กูกินแล้วกูสิบ่เป็นขี้เหี้ยนเด้อ
รสชาติขี้เหี้ยน เป็นยังอาจารย์มือแล้ว กูว่ารสรสชาติขี้เหี้ยนนะฮะ
โอ้ย
บ่แม่น
อืม
ฮาวาเอียน
เอียน
เออฮาวาเอียนมันขี้เฮียน
เอียนโอ้
เด้
เออ
เอียน
โอ้
เอากิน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 
เอียน อืมอืม
มึงตอบเอาตอนไงปานไหน
กูเลยบ้านได้จักเสีย
บินหน่อยแม่
กูซื้อมากกะกะก็ยัง
ซื้อมาอยู่กูสิบ่ได้กินหลาย
กินอะไรก็ว่ากินตีไว้ตีไว้
โอ้ย กูบอกว่าเอาน้อยๆ
โอ้ เลยวันนั้นตรงนี้ มึงจะของกินเมื่อไหร่อันละ มึงทำนี่ว่ากูกินหลายกูซื้อมากคักๆเลยเนี่ย
ซื้อมาคักๆอยู่
นั่น
แต่ว่าซื้อมาคักๆมึงจะไปบีบตอนไหน
เอาเจ้าของคือเอาตอนไงแต่กันมึงเนี่ย ฉันนี่ก็ว่ากูเอาตอนไงเนี่ยมึงเนี่ย
เอามึงมาซื้อมา
กูซื้อมาคักๆเลยเนี่ยกูซื้อมาให้มึงกินน้ำแล้วมึงก็
อ๋อ
กิน กู
ว่ากูมากูซื้อ
กินตอนน้อยๆก็ว่ากูตอนไงก็ ก็ให้ธรรมชาติกับกูแป้งเจ้าของมาแป้งห่วงกิน อืม
สบายขึ้นมาอันใหญ่
อืมอ่ะ
เอา มันก็เป็นนั่นกัน
แต่กูก็เงินจุดอกเว้ย
ว้า
อืม อืม
อยากไหลไปซื้อเอาไม่ลูก เอาไปกินผู้เดียวกูไปกินบ้าน
อืม
ไปซื้อเอาไม่เด้อ อยากไหล
อืม
เอาไปกินบ้านกันเด้อ
โอ้ยอีห่ามเอ้ย กูซื้อมาให้กินเอาไปกินผู้เดียว
สมน้ำหน้ามึงบ่ อีแปรแอดแลด
อีห่ามเอ้ย
มึงก็อยากอ่ะ มึงก็อยากหลายจานแต่ไม่ได้กินหลายสมน้ำหน้ามึงได้ห้ามได้กินบ่บาน
ซื้อมากูเลยบ่ได้กินเอาไป
กินแล้วกูแล้วกูแล้ว
ตาอยากคักเนาะ
มึงคักบ่บาน
เกิดมาเนี่ย
เอ้าก็บ้านนอกเลยว่า อยากกินผู้เดียว อืม
ได้มาแต่เอาไป
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากบ่ สมหน้ายายแปรแอดแลดสมน้ำหน้ามึงบ่ มึงละจิตแตกบ่บานมึงก็จะอยากตอนนี้บอกบ่ฟัง บานนี้มันมามกูตัว เออ
กินจักเทีย หายากอยู่ยากกิน
รสชาติอิหยังก็ยาย
รสชาติขี้เหี้ยนพะนะยายแปลว่า
สรุปไผไผซื้อก็
ยายแปแลดแล้ว
เต้
อืม
แต่ว่ากินตอนใหญ่เลยบ่ให้กินเลยติ
บ่แล้วย่านบ่ได้กินแม่งมันก็สีแซ่บๆบ่เคยได้ยินจักเสียรสชาติขี้เหี้ยนนี่แหม กินแล้วละแซ่บแหม ว้า มันคือเข้าใจซื้อแท้ละวะ มันผู้ใดล่ะป้ามันว่า
สรุปไผซื้อก็
ยายแปแลด
ติ
บัดนี้ยายสิได้ไปซื้อคือมันอยู่ รสชาติขี้เหี้ยนแซ่บว่ะ ว้า เดี๋ยวไปสู่พี่น้องกินกัน
ไปไป เออไปกลับบ้านไปไป
เออไปสู่พี่น้องกินกันเด้อ
โอ้ย อีผีเว้ย
เจ้าจะกินซอสยายนี่
กูสิได้กินจังซี่ติผู้ใดว่ากินซอสเป็นบ่ได้กินกับนั่นอีหยังก่อ
พิซซ่าขี้เหี้ยน
พิซซ่าขี้เหี้ยน
เอาสรุปไผซื้อนี่
แม่ก็กูละซื้อแม่มากินผู้เดียวอีห่านั่นน่ะอยากกินของคนนั่นเลยอยากหลายเอาไปหมดมันลินเลย
เจ้าได้กินเพราะตอนไป
ว้า
ไปยังก็ไม่ได้กิน
มันแพงแล้วหยิบกับอะไรตีมือไว้ตีมือไว้ มึง